สงกรานต์ปีนี้เฮฮาพารวยแน่นคอมากๆสำหรับลูกค้าท่านนี้ของซอค่ะ ซึ่งเดิมทีลูกค้าใส่สร้อยคอน้ำหนักนะคะ 5 บาทอยู่ค่ะ อยากจะอัปเกรดเพิ่มอีกสักนิดนึงอ้าวหน้าร้านมีพอดีเลยนะคะสำหรับน้ำหนัก 7 บาท ที่ห้อยพระได้ทั้งหมด 5 องค์ค่ะ และลายนี้เป็นลายที่สั่งทำพิเศษเป็นลายยอดนิยม และเป็นขวัญใจ number one ของใครหลาย ๆ คนเลยทีเดียวก็คือลายเบ้นกลมค่ะ ตีเพิ่มน้ำหนักไปแบบเบาๆ ในราคาแบบ safe safe ประหยัดไปร่วมๆเกือบ 3,000 บาทเลยนะคะ เส้นนี้ลูกค้าก็เป็นศิษย์หลวงพ่อรวยนะคะ ทั้ง 3 องค์ที่มีประดับนั้นเป็นหลวงพ่อรวยทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งวิธีการคิดเงินของทางร้านนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ มี 5 บาทอยู่แล้ว อยากจะซื้อเพิ่ม 7 บาท ทางร้านจะตีเปลี่ยนนะคะ ให้กับลูกค้าโดยลูกค้าซื้อเพิ่มน้ำหนักแค่ 2 บาท และตีเปลี่ยนน้ำหนักอีก 5 บาทนะคะ ลูกค้าจะ save ตังค์ในกระเป๋าไปได้อีกประมาณร่วมๆ 3,500 บาท เมื่อเปรียบเทียบกับร้านอื่นๆ ที่เขาตีคิดขายแล้วซื้อใหม่ค่ะ แม่มาจังหวะพอดีที่มีสร้อยคอน้ำหนัก 7 บาทที่ซ้อสั่งทำไว้แล้ว รอให้ลูกค้านะคะ ที่เป็นเจ้าของตัวจริงมาใส่ขึ้นคอสวยๆ งามๆ แบบนี้ค่ะ และแล้วก็ถึงฤกษ์ดีสำหรับเจ้าของตัวจริงนะคะที่จะมาใส่ต้อนรับสงกรานต์ปีใหม่ของคนไทยที่ลูกค้าตั้งใจเดินทางมาที่ร้านของเรา แล้วก็จัดตัวนี้ไปเลยค่ะกิ๊บล็อกนะคะ เสริมแบบฝังเพชรตะกรุดด้านหลังเข้าไปอีกค่ะพี่ค่ะ ก็คือด้านหน้าตอนนี้มี 3 ด้านหลังมีอีก1สงสัยคงจะต้องหาอีก 2 องค์ประดับด้านข้างให้เต็มคอไปเลยนะคะซึ่งกิ๊บล็อกเพชรของซอนะคะ ก็มีตั้งแต่ขนาด 4.5 5.5 6.5 7.5 8.5 9.5 ค่ะสำหรับใครที่มีสร้อยคอไซส์จัมโบ้ประมาณสักไม่เกิน 9.5 ก็สามารถมาทดลองใส่ที่หน้าร้านได้นะคะสำหรับเส้นนี้คือเป๊ะแบบพอดีเลย ไม่มีขยับเขยื้อนเลยจ้าอยากจะมาทดลองกิ๊บล็อกที่หน้าร้านเรียนเชิญได้เลยนะคะสงกรานต์เปิด 12 13 14 15 16 และหยุดวันที่ 17 ถึงวันที่ 20 เมษายนนี้จ้ะร้านซออยู่ที่ปทุมธานีหยุดให้บริการทุกวันพุธแล้วเจอกันค่ะ